นี่ครับ เผา เผาเสร็จได้มาแช่ไว้ครับ เพกาครับ หรือว่ามะลินไม้ หรือว่ามะลินจ้าง มะเลืองกา หลังจากแช่น้ำไว้สักพัก ตะกี้ผมลอกแล้วครับ มันง่ายๆ นี่ครับ เอามือเคาะๆแบบนี้ เล็บเคาะๆแบบนี้ มันก็ออกหมดแล้วครับ ล้างเสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สวยงาม เอามือขุดๆ เอาเล็บขุดๆออกหน่อย มันออกหมดนะครับ แช่แค่แป๊บเดียว สัก สองสาม นาทีก็ได้นะครับ ต่อไปก็ทำเป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เนี่ยก็เอามาก้อยเอามายำนะครับ นี่ครับ หลังจาก หั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็มาขยำเกลือนิดนึงครับ เอาน้ำขมออกนิดนึง ถ้าคนชอบขมก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้พอดีเมียผมจะกินด้วย ก็เลยต้องเอาคนขมออกนิดนึงครับ หลังจากที่เตรียมเรียบร้อยนะครับ เรามาดูเครื่องกัน อันนี้ก็เพกาหรือมะลินไม้ หั่นแล้วก็ บีบน้ำเกลือเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็พริกลาบเหนือนะครับ อันนี้พริกป่น หอมแดงซอย ข้าวคั่ว ต้นหอมผักชีครับ แล้วก็จะใส่อันนี้ลงไป สันคอหมูย่างครับ ซื้อมาที่เขาย่างขาย อันนี้สันคอหมูย่างครับ จะคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้ว ก็บีบมะนาวใส่ ก็โรยต้นหอมผักชีเป็นขั้นสุดท้ายครับ มายำกันด้วยครับ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะมีไอ้เครื่องปรุงรสนะครับ แล้วแต่ตามใจชอบ ชูรส รสดี ใส่น้ำปลาหรือพวกเนี้ยครับ แล้วแต่ตามใจชอบครับ เปรี้ยวเค็มหวานมัน อยู่ที่คุณชอบนะครับ ใส่เข้าไป ใส่แล้วก็ชิมดู ถ้าชอบขมก็ไม่ต้องใช้มะนาวนะครับ อันนี้พอดีภรรยาจะกินด้วยก็เลยต้องใช้มะนาวนิดนึงครับผม จะมีเพิ่มเติมก็ครับ รสดีหนึ่งช้อนชา แล้วก็ชูรสหนึ่งช้อนชาครับ เดี๋ยวเกลือเราไม่ใส่นะครับ เราจะใส่น้ำปลาแทนนะครับ ยำกันเลยครับ ใส่ลงไป คลุกเคล้า เข้ากันแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยครับ ข้าวคั่วก็แล้วแต่ชอบครับ อากาศเอา หลังจากคลุกเคล้ากันแล้วครับ แล้วก็มาบีบมะนาวเลยครับ คนไหนชอบก็ใช้ไม่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ได้ใส่ถุงมือ ทำกินเอง แล้วก็ใส่น้ำปลาต่อไปครับ น้ำปลามะนาวใส่ที่เดียวกันเข้าไปครับ นั่นเลยครับ โคเลโคเลโคเลแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ กินได้ครับ ลองชิมดูครับ เยี่ยมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ